มาดูเขาทำหน่อยจะหมดอยู่แล้วเนี่ย นี่8 โมงนิดๆก็
อ๋อวันนี้ค่อยชั่วหน่อย
หมดแล้วเนาะ
เป็นวันขายของ
หยุดไปหลายวันใช่ไหม
หนูหยุดไปเดือนกว่าๆค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ เช้าวันนี้ มีโปรแกรมต้องพา พี่แตงหวานไปเข้าศูนย์ตามระยะ 1,000 กิโลหรือ 1 เดือน แต่นี่ครบ 1 เดือนฮะแต่ยังไม่ครบ 1,000 กิโล ก็ เอาพี่แตงหวานมาติดกล้องอะไรต่างๆให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเดินทางกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปกินข้าวกับพี่โดโด้ก่อน หิวข้าวยังครับไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน เป็นไงครับ พอพี่แตงหวานออกนี่ ครึ้มเลย ครึ้มเลย ฝนทำท่าจะตกเลย พี่แตงหวานนี่แน่นอนจริงๆครับ พี่แตงหวานเรานี่แน่นอนจริงๆครับเรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่ รถออกจากบ้านปุ๊บฝนทำตั้งเขาเลยครับ มาเสริมความหล่อติดตั้งกล้องอะไรต่างๆครับเพื่อนๆ
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!
รถติดแต่เช้าเลย อุบัติเหตุครับ รถเลยติด เดี๋ยวหาข้าวกินกันก่อนฮะแล้วค่อย พาคุณแตงหวานไปที่ ศูนย์ aprilia ที่บางโพ มีศูนย์อยู่สองที่คือพระราม 5กับบางโพ แต่ว่าถ้าตรวจเช็คเนี่ยต้องไปที่บางโพ กินโจ๊กนะ โจ๊กวัดระฆัง กินโจ๊กหรือกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด ข้าวหน้าเป็ด โอ้โจ๊กเขาไม่ขายด้วยโอ้ขาย เลือดหมูเจรัตเขาขายวันหยุดลูก ลงเอาโจ๊กหรือเอาข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด โจ๊กป่ะจอดรถ ร้านโจ๊กกันครับ อันไหนไม่มีตับ ของพี่โดโด้ไม่ใส่ตับ อ่า โดโด้ไม่ใส่ตับ เนี่ยฮะ โจ๊ก วัดระฆัง แต่ว่าเขาก็อยู่ใกล้ๆกับ ร้านเจรัตนะฮะ คือ กู้ภัยกับ รถพยาบาลรับผู้ป่วยเมื่อกี้เนี้ยฮะ ก็ เพื่อนๆขี่รถขี่ลาก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็นพริกไทย พริกไทยก็ใส่กระป๋องแป้งเลยนะ อ๋อแต่เขาเจาะให้เหลือรูเดียวดีเหมือนกัน เจาะให้เหลือรูเดียว แกะปาท่องโก๋เลย นี่ครับ พริกน้ำส้ม โอเค แกะได้ไหม นี่พิเศษเนี่ยไข่2ฟอง ของผมมีตับ ก็จะใส่แบบสุกฟองหนึ่งแบบ ไม่ค่อยไม่สุกมากฟองหนึ่งใช้คำพูดอย่างนี้ ร้อนใช่ไหมรอก่อนนะ นี่ครับ
อืม
อร่อยไหมกินได้ไหม ใส่แล้วไงก็ใส่ไปเมื่อกี้นี้ เอาอีกเหรอ ก็รู้สึกว่ามันน้อยไปเหมือนกัน อ่ะกินเลย กินแล้วเดี๋ยวได้ไปต่อ
ขนมน้ำขนม กะหรี่ปั๊บลองกะหรี่ปั๊บรองท้อง กะหรี่ปั๊บรองท้องนะ
อร่อยเหมือนเดิม เจ้านี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะที่ หมูเขาทำ อร่อยแต่ว่าความที่เป็นโจ๊กไง หมูเขาน่าจะสูตรใกล้เคียงกันอะนุ่มเหมือนกันแต่ว่า ความที่เป็นโจ๊กเขาไม่ได้ปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆ โจ๊กมันก็ต้องปั้นเป็นประมาณนี้ แตงหวานจอดอยู่นี่ เป่าก่อนนะ นี่เป็นตับ ของวีโดก็ต้องเสริมปาท่องโก๋หน่อย
อืม อืม
ปาท่องโก๋เขาใช้ตัวเล็กนะแถวนี้
ยอดขนาดนี้
แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าผมชอบถามว่าชอบนะผมชอบเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะ มันแบบมันได้
เอ๊ะ
อุ้มน้ำโจ๊กดี หรือบางคนก็ฉีกกินนะ เขามีไข่แบบไข่ออนเซ็นนะ กับไข่อย่างนี้นะบอกเขาได้
มันเป็น
ชามใหญ่ให้เยอะ
อืม
ตับนุ่มนวลดีฮะไม่แข็งกระด้าง
อาวะ อาวาลุลา ไปหาหมอละกู เบ้ เบ้เบ้ เออ
นี่ทานโจ๊กไปก็ เพื่อนๆสามารถ กราบ
อืม
สมเด็จโตเนาะ โจ้ไม่ยกมือ
โอ้ย
ไม่ยกมือ
ไม่ยอมฟัง อืม
ปรับพฤติกรรมกันไปตลอดชีวิตนะครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้เรียกศาลาต้นจันทร์นะฮะ ดูเขาจังหวะเขาช้าหน่อยแต่เดี๋ยวพอทานก็จะเร็วก็มีคนเดินอยู่บนสะพาน
อ่า
เห็นก็ทำตั้งนานแล้วเพิ่งเคยเห็นว่ามีคนเดิน ดูแลเด็กออทิสติกนี่ต้องใจเย็นครับ ต้อง รับสถานการณ์ที่เขา มีความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาได้ตลอดเวลา หมูให้เยอะนี่ที่ของผมสองคนนี่เป็นสั่งแบบพิเศษนะฮะ แต่รู้ว่าถ้าเรามาทานก็จะเป็นพิเศษ ใส่ไข่สองฟอง อร่อย ที่กินนี่เรียกไข่หมก เครื่องในเขามีแค่2อย่างนะครับหมูกับตับ ไม่มีไส้ ไม่มีอย่างอื่น เสียงรถดังหน่อยนะฮะ ชีวิต คนเมืองชีวิตชาวกรุงเทพ อยู่คู่กับเสียงรถยนต์เสียงรถมอเตอร์ไซค์กันไป ไม่เหมือนยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆเขา ไปอยู่ต่างจังหวัด ก็มีทรัพยากรที่ดีฮะ เห็นวิวเห็น ความสวยงามของธรรมชาติ ไม่ต้องเดินทางไกลเหมือนอย่างผม แล้วก็ถ่ายทำคลิปก็ ไม่ต้องมานั่งตัดเสียงหรือเบาเสียงมอเตอร์ไซค์ ผมนี่เสียเวลาในการ เบาเสียงมอเตอร์ไซค์ หมด โดรีบทานครับ มาดูเขาทำหน่อยจะหมดอยู่แล้วเนี่ย นี่8 โมงนิดๆก็
อ๋อวันนี้ค่อยชั่วหน่อย
หมดแล้วเนาะ
เป็นช่วงขายของ
หยุดไปหลายวันใช่ไหม
หนูหยุดไปเดือนกว่าๆค่ะ
ครับ
ไปผ่าตัดใส่เหล็กใส่เหล็กกับใส่กระดูกอ่อน
ใช่ ผ่านมาก็ไม่เห็น
ไปใส่เหล็กกับกระดูกอ่อนที่สะโพก มันไม่ไหวมันทรุดอาจารย์มันปวดอ่ะ
คนทำงานหนักเนาะ ใช่
ใช่
เราทำงานหนัก
ทำงานหนักขายของมาตั้งแต่เด็ก
ยก
60แล้วอาจารย์ <chuckles> มันไม่ไหวว่าใคร
เออแค่ ยกของก็
อืม
เหนื่อยแล้ว
เยอะ
แต่คนนี้เขาหุ่นดีขึ้นนะคนเนี้ย
<chuckles>
แรกๆเขา ท้วมหน่อยนี่เขาหุ่นดีขึ้น หล่อ
อืม
<laughs> นี่ก็เดี๋ยวสักครู่ก็คงปิดแล้วเนาะ
จ้ะ
ขาย
ได้ละ
ช่วงนี้ก็ค่อยชั่วแล้วก็มาขายทุกวัน
ใช่ค่ะ ไปเดือนกว่าแล้ว
เพื่อนๆมาอุดหนุนได้นะครับขับผ่านมาก็จอดรถริมทางนี้ได้เพราะว่าช่วงนี้ บริเวณนี้รถไม่ค่อยติดละ ตรงนู้นตรงไปนู้นก็เป็นแยกศิริราชถ้ามาก็ปักหมุดมาเนี่ยศาลาต้นจันทร์ฮะ โจ๊กเจ้าเก่าเจ๊อ้อยวัดระฆัง มาหลายหนแล้วล่ะก็เคยถ่ายคลิปไปแล้วล่ะแต่วันนี้แวะมาก็มาอัปเดตนะเจ๊อ้อยป่วยหายแล้ว พอไหว
จ้ะ
<laughs> สั่งเพิ่ม ลูกค้าประจำเยอะ มาแล้วต้องสั่งแบบ พิเศษเนาะเพราะอร่อยอร่อยมาก เครื่องในเราก็มีแค่ตับ
มีตับอย่างเดียวค่ะอาจารย์จ้ะ
มีตับอย่างเดียวใช่ ดู เจ๊อ้อยเขาทำสักถ้วยหนึ่ง จ่ายตังค์แล้วเมื่อกี้ของผม100 เดียวนะเจ๊อ้อยเขาคิด ไม่เอาปาท่องโก๋ด้วยไม่เอาน้ำดื่มด้วยแล้วก็เป็นถ้วยพิเศษ
ขออาจารย์พิเศษ จานพิเศษ ไข่สองฟองของอาจารย์พิเศษสุดแล้วล่ะ
ใช่ ครับ
แล้วก็เลยคิด60นั่นแหละเดี๋ยวที่อาจารย์แค่นั้นพอ
ขอบคุณมากครับ
จะไม่เก็บเดี๋ยวอาจารย์ว่า <laughs> ใช่เอาเก็บแค่นั้นแหละ
ไม่ได้ไม่ได้ ลดราคานี่ก็ยังเคืองอยู่เพราะว่า
แค่นั้นแหละ
ขายเล็กๆน้อยๆก็จะมา
ไม่เก็บมากไม่ได้
เอากำไรน้อยอีก
อยากไม่อยากเก็บนะพูดตรงๆแหละแต่ว่าเกรงใจเดี๋ยวอาจารย์ไม่มาทานเลย
ไม่ ใช่ <chuckles> ก็จะมาไงมาพอจะว่าจะกินเขาเอาไปแล้วเดี๋ยวเขาไม่เอาตังค์ว่ะ
<laughs>
มันก็ทำใจลำบากเนาะ
เก็บน้อยหน่อยแล้วกันแค่จริงๆพิเศษหน่อย
ต่อไปก็คิดปกติแหละครับเพราะว่า ของเราก็กำไรน้อยเศรษฐกิจไม่ดีเนาะช่วยๆกันไป
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกเก็บคนอื่นแล้วกันกำไรกับคนอื่นแล้วกัน <laughs> อาจารย์พิเศษ
<chuckles> นี่ฮะ วันหนึ่งกี่หม้อกี่หม้อเนี่ย
อ๋ออันนี้3หม้อค่ะ
สามหม้อเนาะ
หมูก็12 โล
แต่จริงๆแล้ววันนี้ทำน้อยจริงมีจำนวนหม้อจะมากกว่านั้น
ไม่วันนี้มันขายดีด้วยล่ะเมื่อเช้าออกมาไม่ได้พักเลย
อ่าใช่
มันเป็นบางวันอาจารย์บางทีก็เงียบบางวันก็เต็ม
อืม เอ้าวันนี้วันพุธนะเนี่ย
วันนี้รู้สึกว่าคนจะเยอะหน่อยเช้ามามัน
อ่าครับ
เป็นบางวันนะ
โรยลงไป ปาท่องโก๋ลงไป เรียบร้อยอันนี้ธรรมดาหรือพิเศษอ่ะเดี๋ยวมองกล้องหน่อยเป็นภาพหน้าปกมองกล้องกันหน่อย
พี่ธรรมดาค่ะอาจารย์
เออครับ
ธรรมดาค่ะ
หมดพอดีฟีโร่เกลี้ยงพอดีครับพอละพอละไปเดี๋ยวขึ้นรถละ ดื่มน้ำถ้ามันใส่ได้ เดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปนู่นนะจากบางกอกใหญ่ไปถึงบางโพ บางโพที่เป็นเพลงนั่นแหละ เพื่อนๆ FC ที่เคยฟังสาวบางโพนั่นโก้จริงๆสาวบางโพนั่นโก้จริงๆจะไปแถวนั้นแหละครับ ครับงั้นเพื่อนๆครับงั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับ พามาให้หายคิดถึงโจ๊กเจ้าเก่า ศาลาต้นจันทร์เจ๊อ้อย อร่อยแน่นอนอร่อยเหมือนเดิม ดูจากชามผมที่โดนพิเศษกว่าใครก็เพื่อนด้วย เดินคลิปต่อไปครับเดี๋ยวเดินทางไป เอาคุณแตงหวานไป เข้าศูนย์ตามระยะที่เขาบอกนะ เพื่อ มันจะได้โครงการรับประกันเอาไว้ อันนี้ถ้าที่ศูนย์เขามีอะไรน่าดู มีชุดแต่งชุดอะไรเดี๋ยวก็มาดูกันครับ เดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูเส้นทาง
หนึ่งวันนะ
ชมกรุงเทพนะสำหรับคนอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัด อยากเห็นบรรยากาศกทม เปิดกล้องดูไปครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับโดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฝากเลย ฝากกด Subscribe
ทำได้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคือไปครับ
ครับ
ผมที่หนมกระดิ่งปั๊บกระดิ่งปั๊บรองท้องกระดิ่งปั๊บ
ครับ
กระดิ่งปั๊บ รองท้องนะ
เดี๋ยวค่อยซื้อขากลับเนาะ เสร็จธุระก่อนตอนนี้อิ่มอยู่ ร้านก็อยู่ตรงนี้ครับ